วันนี้คุณมีเงิน 1 ล้าน แล้วอยากให้มันงอกเงยขึ้นมา สิ่งที่คุณควรทำค่ะ คือคุณควรมองหาในเรื่องการลงทุน แต่คุณควรเลือกประเภทสินทรัพย์ที่ลงทุน ที่จะไม่ทำให้เงินสด 1 ล้าน หรือมูลค่า 1 ล้านบาทในตัวมันหายไป โดยส่วนตัวครูเนี่ยครูเลือกลงทุนอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ด้วยเหตุผลที่ง่าย ๆ เลยคือ อย่างน้อยเราเสียเงิน 1 ล้านไป สิ่งที่เราได้มาคือเราได้สินทรัพย์มานะคะ เราได้บ้านมาเราได้ที่ดินมา และในส่วนนี้ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปมันไม่มีแทบจะมีโอกาสน้อยมากที่มันจะลดมูลค่าลง กลับกันยิ่งเจอสภาวะเงินเฟ้อเกิดขึ้น ราคาบ้านที่คุณเป็นเจ้าของอยู่ก็จะสูงขึ้น หรือถ้าคุณปล่อยเช่า ค่าเช่าบ้านของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน สรุปค่ะ ถ้าวันนี้คุณได้เงิน 1 ล้านบาทมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือเป็นลาภลอยนะคะ สิ่งที่คุณควรมองหาคือเรื่องการลงทุนค่ะ และการลงทุนที่เหมาะสมคือ คุณต้องเลือกลงทุนอะไรสักอย่าง ที่ทำให้คุณมั่นใจว่าเงิน 1 ล้านบาทมูลค่านั้นจะไม่ลดน้อยถอยลง ซึ่งครูแนะนำเป็นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เนื่องจากเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำและได้ผลตอบแทนในระยะยาว แถมชนะเงินเฟ้ออีกด้วย ถ้าสนใจการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเริ่มต้นยังไง ครูมีทั้ง e-book และคอร์สออนไลน์ คุณสามารถติดต่อได้ที่ LINE ADD: @TUMFON เพื่อถามเขาว่ามีโปรแกรมใดหลักสูตรใดที่เหมาะสมกับคุณ ให้คุณได้เริ่มต้น ให้เงินของคุณมันไม่หายไปนะคะ